เป็นงานที่บรรยากาศที่อบอุ่นมาก เวทีแบบ เวทีถ้าปีใหม่เราทำเวทีอย่างเงี้ย ไม่สูง รักรักขอบคุณค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ อาปาก
เหรอ
นั่นเฮ้ยเป็นเทศดีเนี่ย
พ่อผมอ่ะ อันนี้พี่ติ๋มเจ้าภาพ มาฝาก
อร่อยจังอ่ะ อร่อยเลย จะอยู่ที่เขามากจะมาที่อ้วนนะครับ ใส่น้ำจิ้มไหมหน่อย
อร่อย ขอบคุณพี่ติ๋มนะคะพี่ติ๋มสระบุรีนะคะ ทำกับข้าวมาฝากทีมงานหลังเวที เลี้ยงทีมงานน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ เป็นเจ้าภาพกับข้าวหลังเวทีวันนี้นะคะ วันนี้แม่พาจะ นั่งรถบัสกลับกับทีมงานนะคะ
ไม่ของป้า
รถบ้านกลับพรุ่งนี้ เขาจะกลับไปลำลูกกา แต่เขาจะเขาจะทำที่นอนให้ฉันนอนในรถบัส ตรงที่ที่ไปนอนอ่ะ ไม่เป็นไรไปได้สบาย ได้ไปอยู่กับเด็กน้อยไปกดดันในรถบัส
บ่เด้อบ่ใส่นุ่นยายเออนุ่นเด้อนุ่นนั่งขายนี่อ่ะ
จ้ากินเลยจ้ากินข้าวเลย
เธอจะนอนตรงไหนอ่ะ
หลังคนขับ มันปูนอน เหมาเลย
นอนได้ปะ
ได้ มันสบาย
อร่อยปะ
สบาย ก็เหมือนนอน เตียงนอนเลย ถ้าสมมติว่าเธอไปนั่งรถบัสกับเขาเธอ แล้วก็นอนนอนตรงนั้นได้เลย สองคนได้ ได้ ไปดู เดี๋ยวเราค่อยไปดู ทำไมมันถามอยู่ทำไมมันจะทำที่นอนให้ อันนี้อร่อยนะ อร่อย ชิมดู ชิม กัน อร่อย เป็นยังล่ะ
เออ
ยัง
ล้มล้ม
เด้เด้ เดี๋ยวตีมหลายบอมาขึ้น
ปานใดครับแม่แต่ว่ามือก้อนอะไร
มือก้อนอัน อ๋อ
สองทุ่มนั่นได้
อ๋อมันขึ้นได้เท่าไหร่อะ
ได้บาง พันประมาณเก้าร้อยพันหนึ่งแต่ว่ามือมือวันนั้นพฤหัสนะ
อ๋อ เลิศอยู่
ได้เกือบสองพันคุณนะ
เลิศเด้อล่ะ
จริง
ขอบคุณค่ะ
กินเลยกินเลยแม่ให้เรากินก่อนนี่
ไม่เอาอ่ะอิ่มแล้วอ่ะ ทุกคน ได้รูปแล้วนะ ส่งรูปมาให้แล้วรูปอ่า รูปถ่ายพรีเวดดิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ เราเปิดรูปให้ดูคร่าวๆนะ นะ รูปเยอะมาก ไปถ่ายละครกี่วันนะวันเดียวใช่ไหม ซันไปถ่ายละครวันเดียวค่ะ
แม่สวัสดีครับ แม่ตีฝากขนมมาให้ครับ
สวัสดีครับอุ้ยขอบคุณครับ เจอ กัน ขอดูหน่อย เพลงก็มี เดี๋ยวลงให้ดูนะ แม่เห็นคนป้อนกันเฮากับอิ่มมาซาน
ไปหาสืบข้อมูลมาจากฟังถูกค่ะ
แม่ไปซื้อของมูลอย่างเนาะ
แม่
มา
ขอยืมเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
นิดนึง
ฮะเอาไปเลย
บอ
บ้านเอาไหม เอาเลย
จะเยอะไปจ้าว่ารถหุ่นอยู่
ได้ไหม
แมว ใช่ อุ้ยสวย เลิศมาแล้วเหรอ
วันนี้จะมีคนคิดถึงเราไหมนะ
พี่เกม
อุ้ยฉันชอบอันนี้มาก กัน
ลูกทุ่งใต้ได้เพลงอะไรอ่ะ ลูกทุ่งใต้ได้เพลงอะไร
<laughs> เดี๋ยวเอาลงให้ดูนะ อะไร
เซเว่นอะไรไหม
ก็สวยมากเลยก่อน
จะได้ถึงร้อยเขาจะสั่งกาแฟ
อุ้ยสวยเลิศ
สวยปะ อ๋อ my god
โอ้โห เอาเข้าไป เลิศทีมงานแบบเลิศ
มาดูดิ
อะไรไหมจ้าเซเว่น ผ้าเปียกมีแล้ว
แป๊บนึงนะพี่
กองครับ ประมาณ ประมาณ
ประมาณถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
แล้ว
บอกไปต่อยอะไรแล้ว กลัวฉันลืมเหรอ กลัวลืมสั่งเหรออะไรยังไง อ๋อ
เขาถามว่าจะได้เอาสีดำไปไหมอะไร
ไม่เอาอ๋อแต่ว่าเอาไปไว้ ไปไว้เพื่อขายเพื่อเกินเพื่อมันมีหมอง ที่มันอาจจะโบเบิร์ด
อ๋อ พี่สั่ง
ก็ต้องห่วงจ้าแม่เปย์อยู่แล้ว
แล้ว
สั่งอะไรก็ได้ใช่ไหมนี่พี่เกม
เมื่อวานนี้ตอนไลฟ์สดถามว่าแม่จะให้ทิปเท่าไหร่แม่เงียบเลย
อ๋อ หมายถึงติ๊บติ๊บตอนไลฟ์สดเหรอ
แล้ว
เออทิปบอสคนเดียว
อ๋อ
แล้ว
หายไปเลยนะ
อุ้ยหำ
สั่งแล้วครับ
หำ
พี่เกม
กินมาไม่ค่อย
สั่งอะไรก็ได้เหรอ ใช่ไหมล่ะ
สั่งอะไรก็ได้ เขาจะสั่งกาแฟกันน้ำไง
ชุดนี้ก็สวยนะ
กินพาไปอยู่ด้วยนะ
นี่
มันจะก็หน่อย
มันทึกยากมากเลยบอกเลย
ลงแคบเอา
บ้า
ไม่พิมพ์ไปอ่ะ
วาย เขาคุมเด้อเขาคุมเด้อ ให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะอีกหลายวันเลยนะกว่าจะได้ชมอีก ขอกำลังใจแน่ เพราะได้ค่าน้ำมันให้ลูกน้องเมื่อในเด้อจ้า พี่ติ๋มขอบคุณค่ะพี่ติ๋มอร่อยมากค่ะ
ได้ค่ะพี่ได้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 
เอ้า ก็น้ำไง สั่งอะไรกินบ้าง
พี่ติ๋มเป็นเจ้าภาพอาหารหลังเวทีนะคะขอบคุณนะคะ ตอนในกลุ่มแล้วลูกขอบคุณค่ะ
มันไม่มีหรือเปล่า
บิ๊กซี
อืม
ก็ไม่เข้าไปหมดเครื่องดื่ม
อุ้ย เฮ้ยน่ารักมาก ทำไมเธอมีรูปเยอะจังอ่ะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมาก เธอเก็บรูปอย่างนี้เหรอจ๊ะ
จริงไงมิสเซีย
เอานี้ก็ได้
เกิดแหม จ้า แม่ทู่ในจ่ายอยู่
กูอยาก
อุ่นไม่อุ่น
ฉันยังเลื่อนไปไม่ถึงเลย
เดียวนะอย่างเดียวเหรอ
นี่ก็สวยนะ อืมโปรไฟล์หนักเป๊ะเลย เออ น่ารักมาก งดไม่ได้ค่ะไม่ให้งด ขาดเธอเหมือนขาดใจ
น่ารักมาก เฮ้ยน่ารักเลย
อันนี้กระจาย เออ นี่ก็สวยนะ ดันดูดิ มาก ค้างไหม นี่ก็สวยเลยนะ แล้วเราจะเก็บภาพพวกนี้ไว้ไหนทำไมมันสวยทำไมมันเยอะขนาดนี้
ไม่ได้คอม โอ้อัดเป็นอัลบั้มไว้ ไม่ทำเป็น สิ photobook
อุ้ยอันนี้สวยมากซัน เห็นแล้ว อันนี้ก็สวย
จะลงอันนี้เลย
ที่รักเนี่ย
เริ่มส่ง
โอเค
เปลี่ยนเนื้อหานี้อ่านสั่งตั้งแต่หกโมง
คำนี้สวยมากเลยทุกคน อร่อยเดี๋ยวลงให้ดูค่ะ แม่เข้ากลุ่มนะคะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ทำโฟโต้บุ๊กพร้อม <laughs> กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ได้ได้ได้หนูเลือกหนูเลือก หนูเลือกลงให้ก่อนแต่เย็นเย็นเด้อมันหลายแห้ง มันเยอะมากเลือกไม่ถูก เนี่ยอันนี้ก็ค่ะ อ้าวตอนนี้กำลังเลือกลูกแข่งกันแล้วค่ะ วันนี้สวยมากทุกคน
รู้ไหมว่าชอบภาพไหนสุด ที่จะแบบทำโปรไฟล์เลยนี่
ไหน
คนเริ่มเยอะนะแต่หน้า
ก้อย
คนเริ่มเยอะแล้วเหรอ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะหน้างาน อะไรคะ
อืมได้ เออ
นี่ฉันจะลงภาพนี้
กางเกงโคตรฟิต
ใช่
อันนี้สวยมากดูละมุนมากดูสิทุกคน
ลงในภาพตัวเองไม่ลงภาพคู่ อะไร
โอ้ลงไม่สิบ
อ่ะดู
สวยมากภาพนี้โอ้โห ชุดส่งคนคนส่งภาพ ภาพส่งคนคนส่งแก๊ส
รูปกับเด็กๆก็น่ารักมาก เดี๋ยวขอเลื่อนไปดูก่อน อันนี้คือสวยมากเลยเนี่ย กัน
มาก
น้องก้อยจะโชว์เพลงอะไรไหมวันนี้
ไม่ค่ะ
น้องก้อยขึ้นแม่ว่าจะให้ทั้งสามพันเสียดายจัง
เขาก็ต้องเก็บไปโชว์
เขาลงไปแล้ว
ฮะ
ลงคลิป
เหรอ
แต่รูปแต่รูปลึกๆยังไม่ลง ลงให้รูปซอฟ
รูปลึกๆคืออะไร
ๆรูปให้แบบอ๋อรูป ลงให้รูปนี้ยังไม่ลง ลงรูปชุดดำ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวอยากโชว์
เอฟ ซี ก็อยากดูแล้วน่ะ
แต่รูปเธอแบบ รูปเดี่ยวดีทุกรูปเลย
น่ารักอ่ะ
เท่าไหร่
โอ้ยเลิศ สวยอ่ะ
คนแชร์ปั่นอะ
โอ้ยอ่ะ
นี่ลงอันนี้
อ๋อทำเป็นรูปเหรอ น้อยจังอ่ะ มันไม่ลง
ไม่ลงเยอะเก็บไว้ เก็บเอาไว้ก่อนนะ
ก็สวยนะนี่นี่
เขายังไม่เจอเลยภาพพวกนี้เจอ
รอ
เก็บไว้เขาร่วม
โคตรสวยอ่ะ อันนี้บ้าง
วันงานต้องหาตากล้องดีๆนะต้องเป็นพี่พี่คนนี้ได้ไหม
เอาไหนที่รัก ได้อันนี้มา ตากล้องคนเดียวไม่พอวันงานอ่ะต้องสามคน
วันงานตากล้องคนเดียวไม่พอนะ
โอ้
อายแขกเลยนะ
ที่รัก
ต้องมีต้องมีแบบรอเลยคือหน้างาน
ที่รักอันนี้สวยไหม
สวย
เออภาพไหนอ่ะ อันนี้เหรอ นี่ที่รักสวยมาก
ใช่
นี่ คุณพี่เจ้าคะ โอ้ยสวยมาก ทุกลูก นี่เธอดูดิซัน
สวยมากดูหมดแล้วเนี่ยแต่เมื่อกี้ไม่เห็นอันนี้เห็นแล้ว เฮ้ยอันนี้สวยมาก
นี่เหรอ อันนี้สวยไหม เอาคนละทาง
การค้าไปแต่งหน้าค่ะ
ไปแต่งหน้าค่ะ
ได้เลย